เจ้ากี่คนกันเล่าเอ่ย
ที่จำได้ก็สองคนค่ะ
พูดดังๆค่ะแม่
สองคนค่ะ
มีสองคนใช่ไหมหนา แล้วเจ้าพาเขาไปทำมา มีใช่ไหมหนาหรือกระไร
แนะนำลูกสะใภ้คนหนึ่งจ้ะ
ถ้าเช่นนั้นเจ้ามีเด็กรวมมาแล้ว ทั้งสามแก้วสองดวงนี้ใช่ไหม ถ้าเช่นนั้นเจ้าต้องบวชรักษาศีลให้ เด็กทั้งสามไปเกิดกันนี่นั่นนา สี่สิบห้าวันนั้นเอ่ยรู้ไหมเล่า เจ้าทำได้ใช่ไหมกันเล่านา ชายหรือหญิงกันเล่าครา
ไม่รู้จ้ะ
จ้า จะเป็นผู้หญิงจ้ะ
อ้าว
หญิงกี่คนชายกี่คนลูก
หญิงหมดเลย
ยิ้มเลยโอ้
หญิงหมดเลย
อารมณ์ไม่ดีเลยลูก
ชื่ออะไรกันบ้างลูก
หนูเหรอคะ
ค่ะ
ก็อยากจะชื่อพระพระอยู่
ค่ะเอาเลยลูกอยากได้ชื่ออะไร
เอ บี ซี ก็ได้ค่ะ
น้อง A น้อง B น้อง C นะคะ
เอ๊ะ
ค่ะ
มีสามคนอ๋อมีสามคน
A B C A B C กินอะไรคะลูก
ชิบุเฟ่
บุฟเฟ่
กินบุฟเฟ่ต์
บุฟเฟ่แนวไหน อะไรก็ได้อย่างเงี้ยเหรอ
ซูชิไง
ซูชิ
ซูชิ
ซูชิ แล้วก็มีเบอร์เกอร์
เบอร์เกอร์
มีเป็นไฟราย
เป็นไฟราย
มีไก่
ไก่ ไก่ เค เอฟ ซี ใช่ไหม
ใช่
โอเค
ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว
ข้าวผัด
ข้าวผัด
ค่ะ
โอเคพอแล้วใช่ไหม แล้วเป็นน้ำหนมว่าลูกกินแบบไหน
ค่ะ กินได้หมด
น้ำหนมแล้วแต่แม่จัดให้ใช่ไหม
ใช่
อืมแล้วอยากได้ชุดอะไรกันล่ะลูก
ชุดเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ชุดกระโปรง
ชุดกระโปรงสีเดียวกันหมดเลยไหม
ไม่
หนูเอาสีอะไรบ้าง
คนละสี
แม่อยากได้กะทิชู่อะ
สีอะไรก็ได้แต่คนละสี โอเคชุดกระโปรงคนละหนึ่งส
เอาเอาไว้ตรงนี้ตอนนี้อันนี้ของแม่เอาไว้
ี ปล่อยสรรพสัตว์อะไรคะลูก
ไปไปเอา
ลายปลา
ปลาอะไรคะ
ปลาหมอ
กี่ตัวลูก
ห้าตัว
หมอห้าตัวอะไรอีก
ปลาไหลห้าตัว
ปลาไหลห้าตัว พอแล้วเหรอ
อยากได้โทรศัพท์
ของเล่นเหรอลูก
โทรศัพท์จริงดิเป็นของเล่นได้ไง
เอาโทรศัพท์ของจริง
ฮะเดี๋ยวหลวงพ่อเสกให้เหรออ๋อเดี๋ยวหลวงพ่อเสกให้เอาของเล่นมา
หลวงพ่อเสกให้ใช่
ของเล่นโทรจริงไม่ได้
เนาะ
เจ้าของจริง
เดี๋ยวก็เป็นทิพย์เดี๋ยวหลวงพ่อก็
ไปไม่ถูกเลยป้าไปไม่ถูก
เดี๋ยวหลวงพ่อก็เสกให้
อืม
เป็นของใช้ของจริงเลย หลวงตา
เอารุ่นล่าสุดนะ
ค่ะรุ่นล่าสุด
รุ่นล่าสุด
ไอโฟน
หนึ่งเครื่องเหรอ
ไอโฟนล่าสุด
สามคนนะหนึ่งเครื่อง
สาม
สามคน
ใช้ยังไงอะ
เอาคนละเครื่อง
ของเล่น ไอโฟน ได้ไหมแม่
แม่ก็จะพูดว่าของเล่น
เอาเดี๋ยวเสกให้
เดี๋ยวหลวงตา
เป็นของทิพย์
ของจริง
แต่ของเล่นมันจูนไม่ได้นะต้องของจริง
จ้าต้อง ขา เดี๋ยวหลวงตาให้ลูก
ของ
คนละเครื่องเนาะ
คนละเครื่อง
รุ่น
ได้
ค่ะ
ล่าสุดจ้า
คนละเครื่อง
iPhone iPhone
ได้ได้ค่ะได้
iPhone สังฆทานสามชุด
ใช่
หนูอยากได้อะไรไหมลูก
พอแล้วจะได้บุญไปเกิด
อ๋ออ่ะอวยพรให้แม่บอกแม่หน่อยเร็วให้เขาตั้งใจ
ส่วนพวกหนูไปเกิดนะ จะได้ไปมีชีวิตใหม่
จ้ะ
หนูจะได้ไปเกิดตามที่หนูคิด
อยากไปเกิด จะได้ไม่ต้องทุกข์ทรมาน
อืม
ครบหรือยังป้า
ครบแล้วแต่หนูจะไปเกิดเป็นอะไรลูก
แล้วจ้า
ไปเป็นครูก็ได้
เป็นครูเหรอ
ทั้งสามคนเลยเหรอ
ค่ะ
โอ้ ครู
ครูอะไรยังไม่รู้เลย
จ้าไม่เป็นไรเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวก็ไปเลือกเอง
อืม
ถึงต้องเอาโทรศัพท์สื่อสาร
จ้า
อืม
ก่อน
ได้ได้ค่ะเดี๋ยวแม่จัดให้
ถึงจะได้รู้ว่าจะต้องไปเป็นอะไร
<laughs>
ชีวิตไม่แน่นอนนะป้า
ใช่ใช่ชีวิตไม่แน่นอน
ใช่
อยู่ๆก็ธรรมดายังไม่ได้เกิด
หนู
ทีนี้ก็ไม่รู้จะได้ไปเกิดหรือเปล่า
ได้สิ
ได้เดี๋ยวแม่เขาตั้งใจทำให้
ได้ลูก ทุกคนก็ต้องได้ไปเกิด
ได้ค่ะ
น่าตั้งใจส่งพวกหนูไปเกิดนะ
หมด
จ้ะ ทำให้จ้ะ
จะได้ไม่ต้องลำบากอีก
น้องเอน้องบีน้องซี
อืม
แม่กรวดน้ำให้น้องเอน้องบีน้องซีสามคนเท่านั้นนะคะสิบห้าวันตั้งใจปฏิบัตินะแม่นะ
จ้า
มีอะไรจะพูดกับลูกไหมคะ
ขอโทษนะลูกนะ
เราจะได้ไปในภพภูมิที่ดี
ขอโทษแม่ทำให้ ตัดใจตั้งใจปฏิบัติ ให้หนูได้ไปเกิดที่ดีๆนะลูกนะ ขอโทษ
ไม่เป็นไร เชื่อมันเถอะ
อืม
มันผ่านไปแล้วแล้วหนูก็ตายแล้วเรียบร้อย
สาธุ เดี๋ยวไปเกิดใหม่ดีดีดีที่ดีดี
แต่ตอนนี้เราไปเกิด
พ่อบอกจะเสร็จเลย
ดีกว่า ถ้าเที่ยวเนี้ย ว่าหนูไปเกิดไม่ได้ แม่จะหนักกว่าเดิม
อืม
ให้แม่หายปวดข้อขาข้อมือไปนะลูกนะ
แล้วแม่ส่งพวกหนูไปเกิดหรือยังล่ะ
ยังจ้า
อย่าง
เดี๋ยวแม่ทำให้ลูก
เดี๋ยว
แม่ปฏิบัติให้
ถ้าพวกหนูไปเกิดแม่ก็ดี
มันก็ดีขึ้น
จ้า
ถ้าพวกหนูไปเกิดไม่ได้แม่ก็ไม่ดี
จ้า
ก็แค่นั้นเอง
โอเคเดี๋ยวแม่ตั้งใจปฏิบัตินะคะ
หนูไปก่อนนะ
จ้า
ค่ะบ๊ายบายค่ะ
อ่ะกลับลากลับลาปู่เลยแม่กลับลาปู่เลยเริ่มเลยสามี
เริ่มเลยเหรอคะแม่ เริ่มปฏิบัติเลยเหรอคะ
จ้า เพราะมาบวชแล้ว
อ๋อโอเค